มาถึงโชว์สุดท้ายแล้วนะครับหนุ่มคิดบวกคนนี้จะสร้างความฮือฮาให้กับพวกเราได้มากแค่ไหน
ต้องมาติดตามกันนะครับแต่ต้องบอกครับว่านักล่าฝันคนสุดท้ายนี้นะครับเป็นนักล่าฝันที่แทบจะไม่มีจุดอ่อนเลยแหละครับทางทีมงานก็เลยคิดครับว่าจะมอบโจทย์แบบไหนให้กับเขาดีสุดท้ายก็ต้องออกมาเป็นโจทย์ที่ไม่ใช่ตัวของเขาตัวเองอย่างถึงที่สุดแหละครับถึงจะบอกว่าเป็นการทลายจุดอ่อนได้นะครับเขาต้องออกมาร้องเพลงที่ชื่อว่าต้องสู้ถึงจะชนะครับ
ต้องขอขอบคุณค่ายเพลงเลปโซนะครับผู้สร้างสรรค์เพลงนี้และขอบคุณผู้ประพันธ์ก็คืออาจารย์พรพจน์อันทนัยครับการแสดงเขาจะเป็นอย่างไรพบกับ Bright วี ห้า ครับ
ต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่อยู่ไปพลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไลกา เปรียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำในทะเลบางครั้งขึ้น บางครั้งลง ดวงดีดวงอับ พรหมท่านลิขิตไว้ให้เป็น สามสิบลิขิตฟ้า เจ็ดสิบต้องฝ่าฟันต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ
อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่อยู่ไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึ้งทำตัวเมื่อสิ้นแล้วทุกสิ่งวันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไลกา เปรียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำในทะเลบางครั้งขึ้นบางครั้งลง ดวงดีดวงอับ เพราะท่านลิขิตไว้ให้เป็น สามสิบลิขิตฟ้า เจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน ต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ
อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่อยู่ไปพลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม
ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไลกา
เปรียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำในทะเล
บางครั้งขึ้น
บางครั้งลง
ดวงดียิ่งดีดวงอับช่างมันผมทำที่คิดไว้ให้ เป็น
สามสิบลิขิตฟ้า
เจ็ดสิบต้องฝ่าฟันต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ
ต้องสู้ ต้องสู้เราจะชนะ
ไบรท์ วี ห้า ครับ โอ้โห สู้อย่างนี้ชนะแน่ผมว่า สุดยอดสุดๆครับพี่แม่ครับเชิญครับ
ไอ้ยา ไอ้ยา ไบรท์ครับ โจทย์เขาบอกว่า ให้ไบรท์ทำอะไรใหม่ๆที่ไม่ใช่ตัวเอง พี่ว่านี่แหละตัวไบรท์เลยล่ะ พี่ว่า <laughs> ไม่ได้เหรอไบรท์มาถูกทางแล้ว อ้าว อ๋อไม่ใช่ <laughs> คือ ถ้าจะวิเคราะห์ในเรื่องของการร้องพี่ไม่รู้จะวิเคราะห์ยังไง คือเอาเป็นว่าเรื่องเรื่องของการแสดงเดี๋ยวพี่ให้พี่ไก่วิเคราะห์เรื่องการร้องแล้วกัน เรื่องการแสดงพี่ว่าไบรท์มีความสุขกับการได้ perform ตรงนี้ เฮ้ยพี่พูดเลยผิด พี่เห็นแววตาของไบรท์มันบ่งบอกว่านี่คือสิ่งที่ไบรท์รอคอยมานานนะครับขอให้ไบรท์ มีความรู้สึกแบบนี้ต่อไปมีความสุขกับการแสดงต่อไปโชคดีครับ
ขอบคุณครับพี่ไก่ครับ
ครับ สวัสดีครับไบรท์ เอ่อ ชอบชอบที่เป็นเสียงอันไหนมากกว่า พี่อ๋อโอเคผู้ชายพี่ได้วิจารณ์ถูกเอ่อของเรานะครับ entertain ดีพี่ชอบนะครับมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็กล้าที่จะทำโจทย์นี้ออกมาได้ถือว่าดีมากนะ ทีนี้ ที่อยากจะให้ฝากไว้นิดนึงเพลงนี้มันมีมันมีความหมายอยู่ลึกๆตอนนี้เรา entertain อย่างเดียวเลยโดยไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับพี่ลืมความหมายของเพลงนี้ไปหมดเลยมัวแต่มองว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเมื่อไหร่ดีนะครับ แล้วก็มีบางจุดเท่านั้นเองที่ character เรายังแยกไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับก็ต่อไปอยากจะฟังเพลง อาร์ แอนด์ บี เพราะๆร้องเพลงเพราะๆบ้างนะเพราะบางทีเราเล่นพวกนี้ไปเนี่ยเสียงร้องเราจะแบบ มันเสียไปกับการ acting มากเกินไปมันทำให้ความเป็นดนตรีมันหายไปนะครับพี่อยากความเป็นความเป็นดนตรีของไบร์ทและจริงจังมากขึ้นอ๋ออย่างหนึ่งวันนี้นะครับเรื่อง blocking มีปัญหาเยอะทีเดียวทำให้ความลื่นไหลของการร้องของแต่ละคนวันนี้มีปัญหาเยอะถ้าให้พี่เลือกระหว่างการร้องลื่นไหลกับการมี blocking เยอะๆพี่เลือกเอาเอาการร้องที่ที่สบายใจแล้วก็แสดงได้ดีดีกว่ายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ขอบคุณครับจะโชคดีครับ
ครับขอบคุณครับคุณทาทาครับ
สวัสดีครับไบรท์ครับ อยากไปจับตัวนะ <laughs> มีใครมียาดมไหมคะ คือว่าดิฉันแบบว่า ฉันรู้สึกเป็นห่วงไงไม่รู้ คือที่เดี๋ยวนะคะเป็นห่วงคือ มันทำได้ทั้งสองอย่างเนี่ย ท่านท่านผู้ชมคะ ถ้าถ้าถ้าเลือกที่จะเป็นอีกแบบถ้าเจ็บปวดนะคะ พอพอเมื่อกี้ดีใจมากที่ตอบคำถามว่าอยากเป็นผู้ชายดีแล้วอย่าไปเป็นเลยลูกอันนั้นไม่เอา นะทำได้ดีแต่ไม่เอา พี่จะเล่าเรื่องตลกให้ฟังนิดนึงนะ พี่ไม่อยากให้ไบรท์ต้องเป็นแบบนี้ที่มีพี่มือพี่มีเพื่อนคนหนึ่งจะออกจากบ้านเดี๋ยวดีฮะพอมันหลุดออกประตูเนี่ยโอ๊ยแกว่ายังไง คือเมื่อกี้ไบรท์เนี่ยปรับอารมณ์ได้อย่างนั้นเลยพี่กลัว พี่หวาดเสียว ไบรท์ไปตั้งสติดีๆแล้วจงมุ่งมั่นว่าตัวเองเป็นอะไรกันแน่โอเคป่ะเพราะเมื่อกี้ปรับโหมดตอนร้องปรับยังปรับได้อีก ช่วยด้วย นี่มันคืออะไร ผู้ชายเหอะ อย่าเลย เดี๋ยวพี่จีบก็ได้ น่ารักค่ะ
ขอบคุณครับและนี่คือ Bright V